สำนักพระราชวังขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและบุคคลทั่วไปเข้าร่วมพิธีเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและบุคคลทั่วไปเข้าร่วมพิธีเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยครั้งที่สี่หนกลางเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้อง Exhibition Hall หนึ่ง และ สอง ชั้น จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร สามารถสำรองที่นั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ที เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สี่ สาม สาม ห้า โดยขอความร่วมมือแต่งกายด้วยชุดสุภาพโทนสีเหลืองหรือสีขาว